อุปกรณ์ มันล็อกไง
ใช่ เปิดละ เนี่ยมันไม่มาเห็นไหม
22แล้ว
มันยังไม่มีคนดูเลยแต่มันไม่มาเนี่ยเห็นไหม มันได้แต่แนวตั้ง
ขี้เกียจแพงใช่ไหม
ใช่
แล้วลองเมื่อกี้สิลองเมื่อกี้เนี่ยลองที่ล็อกหน้าจอ
เปิดออกแล้ว
เนาะ
ใช่เฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้มาชมน้องแสนสวยนะครับวันนี้ครับ แสนสวยมาต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วนะครับแสนสวยลงมาแล้ว
หนังพลาสติกเล็กๆก็ยังกล้ามาแขวนอีก
ยินดีนะครับยินดีสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาไลฟ์สดที่ช่อง YouTube นะครับ เดี๋ยวสักพักผมจะไปไลฟ์ที่เพจครอบครัวตัวกลมนะครับ มุดจู YouTube ปกติกระเดเมมากเหมือนนะ <laughs> บอยกุยเมมือนะก็ประเกิดเลยแล้ว นี่น้องแสนสวยนะครับสวัสดีครับ นับก็ได้จะมุดเมกันนอนนึกไหม
ยกขาเรายก ลองมาเวทป่ะ
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีคนดูทุกท่านนะครับ นี่ก็อยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ
ครับจับได้ถ่ายรูปได้เลยครับพี่อาร์มมานี่มาถ่ายรูปกับพี่เลยพี่อาร์มแล้ว
ไปเลยบอยปละเลย
ถ่ายรูปกับพี่เขาหน่อยแล้ว
นี่น้องแสนสวยนะครับอยู่กับพี่ควานนะครับ
มายืนถ่ายรูปได้เลยครับมาเลยมาหน่อยข้างห่น้ามานี่รู้ว่ามาถ่ายรูปกับพี่เขาหน่อย
นี วันนี้น้องแสนสวยมาต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับเบาๆลูกเบาๆเบาๆเบาๆสวยเบาๆ
เก่งมาก อย่าดึงผมอย่าดึงผมระวัง
เบาๆเบาๆเบาๆนี่ ท่านใดที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้น้องแสนสวยด้วยนะครับเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวผมจะไปไลฟ์ที่เพจนะครับอันนี้ไลฟ์ในช่อง YouTube ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปไลฟ์ในเพจครอบครัวตัวกลมนะครับท่านใดที่รอดูไลฟ์นะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ ผมมาไลฟ์ที่ช่อง YouTube ก่อนนะครับ แสนสวยแสนสวย สวยตาเหลือกครับสวยตาเหลือก ยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับนะครับ มาหาน้องแสนสวยได้นะครับอยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวครับ แสนสวยอยู่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ มาหาแสนสวยได้ครับ แหวกขี้ซอกนึกติด นี่อยู่ที่สวนสัตว์ของเรานะครับอยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวของเรานะครับ สวยมาแล้วค่ะสวยมาแล้ว สวยมาต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับวันนี้ครับ ท่านใดที่อยากเจอแสนสวยนะครับมาได้ครับอยู่ที่จุดช้างนะครับอยู่ที่คอกช้างนะครับนี่ ท่านใดที่จะมาหาแสนสวยนะครับ มาได้ครับมาได้ สวัสดีนะครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีเด้อพี่น้อง คำพันธ์สวัสดีครับพี่พานสวัสดีครับขนุนน้อยสวัสดีค่ะเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เพจนะครับ สักพักเดี๋ยวผมจะไลฟ์ที่เพจนะครับอันนี้มาไลฟ์ใน YouTube ก่อนนะครับ ไลฟ์ในช่องก่อนนะครับฝากช่องด้วยนะครับช่องชอช้างพาเพลินครับฝากด้วย ฝากแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ฝากแชร์ให้สวยด้วย วันนี้สวยลงมาครับวันนี้สวยลงมา นี่ ครับแสนสวยมาโชว์สวยอีกแล้วครับ สวยมาโชว์สวยอีกแล้ววันนี้จะเจอสวยได้เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ สวยจะมาแค่เสาร์อาทิตย์เท่านั้นครับ วันธรรมดาแสนสวยไม่ลงมานะครับ แม่แม่ FC มาหาได้นะครับอยู่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว แม่ดาวไปแล้วครับเนาะ แม่ดาวไม่สนใจลูกเลยครับแม่ดาวไปอยู่นู่นแล้ว ช่วงนี้ก็บรรยากาศร่มรื่นหน่อยนะครับมีต้นไม้นะต้นไม้ใหญ่ นี่พี่ดาวไปนู่นแล้วสวยอยู่นี่นะครับ สวยเริ่มที่จะไม่กลัวแล้วนะครับ เพราะว่าสวยลงมาได้ อันนี้วันนี้น่าจะเป็น รอบที่3รอบที่4แล้ววะ3-4 ครั้งแล้วนะครับสวยลงมา 3-4 ครั้งแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ มาหาแสนสวยได้ครับ สวัสดีครับ ครับ สวยเก่งแล้วครับ สวยเก่งมาก สวยเรียนรู้ได้เร็วมากเลยนะครับ ไม่เหมือนพี่แสนรักนะครับ น่ารักมาก ขอบคุณครับ พี่แสนรักนี่ โอ้โห กว่าจะอยู่นิ่งได้นะครับ ลงมากับแม่จิ๋มนะครับ สวยเก่งมากครับ สวยเรียนรู้ได้เร็วครับ สวยมาอยู่ก็เข้ากับผู้คนได้ง่ายมากครับ เข้ากับผู้นักท่องเที่ยวได้ครับ พี่แสนรักนี่ไม่อยู่นิ่งให้เลยนะครับ แสนสวยนี่อยู่นิ่งครับ เอาเป็นว่ารับนักท่องเที่ยวเก่งครับ สวย สวยรับนักท่องเที่ยวเก่งครับ ไอ้มองไปว่าขี้จุดะนี่ คันมองว่าขี้กันนะ บืนได้แล้ว ก็ได้หุจุกับกันนะนี่เลยอ่ะ เข้าใจที ฮะ อี ดิ่งก็ว่ากันมาเนาะ กันกล้อง <laughs> กันกล้องอะเนาะ ก็ไปว่าบุญนาเจียงเนาะ เนี่ยว่าบุญนาเจียง ก็ยึงก็บนมองไม่น่า ก็ได้อยากว่าบุญกันเนเด้อไปเนโดยเซอร์เนาเนี่ย ก็ได้นั่งประโยชน์นึงเอ้า ฮะ อีกล้องเปิดเองยงหะเนาะ มวยเองยงเนาะ อีมวยเองยงเนาะ เปิดเองยง วันนี้มาสองครับ วันนี้มาสองครับ แม่ดาวกับสวยครับ วันนี้ครับ วันนี้แม่ดาวกับสวยครับ สวยจะมาประจำครับ กับแม่ดาวเสาร์อาทิตย์ครับ แม่จิ๋มจะอยู่นู่นนะครับ นู่น แม่จิ๋มอยู่นู่น กับยายแนท ป้าเพน อยู่ฝั่งนู้นนะครับ นู่น บาซ่อง บาซ่อง ครับ นึกว่านั่นนะ <laughs> เคยตูนบาสองให้ตูไม่ดงแล้ว เออ ให้ตูไม่ดงจนให้บะตูน บิเมนจอกพืชไหน จอกคลึงอ่ะ จอกคลึง ธรรมดาละ บ่แม่นจอก ครับ ให้ไปทอกคลึงอยู่ พอพืชบุญดันเหลือให้ไป ทอพืชบุญดันเหลือครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคนดูสองท่านนะครับ คือน้อยแท้ สองคน กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ นี่ สวยมารอนักท่องเที่ยวแล้วนะครับ วันนี้ครับ แป๊ด <laughs> ฮะ ไอ้กองรถมา ไอ้กอนบนดุงเกิด กอนบนสีชมพูกี่ ไปไอ้จู้ บุญไอ้จู้ อาทิตย์มันเนี่ยย่องไอ้กอนบนจูอัน อุ้ย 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 ครับ วันนี้เรามาไลฟ์สดที่ช่อง YouTube นะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่เพจนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ นี่ ไอ้ควาเราเนื้อทิศเต้น กอนบนก็ดุงฮะ บุญในกอนบนจู เดี๋ยวอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้านะครับ ผมจะเอาลูกบอลมาให้สวยเล่นนะครับ ใครยังจำลูกบอลสีชมพูของสวยได้นะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะเอาลูกบอลสีชมพูให้สวยเล่นนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
เอาวันนี้มา
อุ้ย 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 มาหาแสนสวยได้นะครับ มาหาแสนสวยได้ นักท่องเที่ยวกำลังขึ้นมาครับ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปไลฟ์ที่เพจนะครับ เพจครอบครัวตัวกลมนะครับ ท่านใดที่เห็นแล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีคนดูนะครับ สำหรับคนดูที่เข้ามาดูนะครับ สวัสดีครับ เฮ้ย เจ้าโวนังไอ้ละ หาดูนึง แล้วย่ามคันนังบืนปื้อลือตีให้ประตูเซอร์ชุดนี่ ให้บะปะ ให้เจ้าปะแล้ว ก็ได้ไปนานาก็ไปจิ โอเคครับ อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวผมจะไปไลฟ์ที่เพจครับ สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมช่องของผมนะครับ ช่อง ช.ช้างพาเพลินนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะครับ รวยๆ ครับ รวยๆ สวัสดีค่ะ เรามีกันและกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะไปไลฟ์นะครับ เดี๋ยวผมจะไปไลฟ์ที่เพจนะครับ จะไปไลฟ์ที่เพจครอบครัวตัวกลมนะครับ เดี๋ยวจะไปไลฟ์ที่เพจครอบครัวตัวกลมนะครับ เพราะว่าช่อง YouTube ไม่มีท่านใดเข้ามาชมเลยนะครับ เดี๋ยวจะไปไลฟ์ที่เพจนะครับ เดี๋ยวจะไปไลฟ์ที่เพจนะครับ อื้อหือ นี่ครับแสนสวยของเรา กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไปเจอกันที่เพจครอบครัวตัวกลมต่อนะครับ ไปเจอกันที่เพจครอบครัวตัวกลมต่อนะครับ นี่ครับสวย โอเคครับ สวัสดีครับทุกท่าน แสนรัก แสนรักอยู่ในบ้านนะครับ แสนรักไม่ได้มา วันนี้มาแต่หมูตอนสองนะครับ หมูตอนสองมาครับ หมูตอนสองมา หมูตอนหนึ่งอยู่ในบ้านนะครับ หมูตอนหนึ่งอยู่ในบ้าน นี่สวยไม่มีอะไรเล่นนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเอาเอ้ยอาทิตย์หน้านะครับ อาทิตย์หน้าผมจะเอาลูกบอลมาให้สวยเล่นนะครับเอ้ยดูขาหลังครับ ดูขาหลัง ดูขาหลังเขาเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ อย่าชนพ่อนะลูกเฮ้ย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 ดวงตาครับดวงตาดวงตาสีฟ้า สวยดวงตาสีฟ้านะครับ นี่ สวยตาสีฟ้านะครับ สวยสวย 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 สวย เฮ้ยเฮ้ย สวย นี่มองกล้องหน่อยลูก สวยสวย สวยสวย สวย ใช่ครับหมูตอนสองครับอุ้ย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  อย่าล้มทับนะลูกอย่าล้มทับนะ สวยจ้า นี่มองกล้องหน่อยลูกสวย สวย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  สวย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  สวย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  สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมไปไลฟ์ที่เพจนะครับ เพจครอบครัวตัวกลมนะครับ สวัสดีครับ